เคสหนึ่งเป็นเคสที่ 7 ค่ะ เคสนี้เนี่ยเป็นเคสที่เกี่ยวพันกับเคสที่เดินทางมาจากท่าขี้เหล็ก เป็นผู้หญิงที่มาจากพะเยามาจากท่าขี้เหล็ก แล้วก็มาใช้ชีวิตใกล้ชิดกับผู้ชายคนนี้เนี่ยนะคะ พักอาศัยร่วมกัน แล้วก็ทำให้ผู้ชายคนนี้ที่ไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ยอยู่แต่ในพื้นที่ของจังหวัดเนี่ยนะคะ ก็ติดโควิดไปเรียบร้อยเลยนะคะ โดย รายนี้ถือว่าเป็นรายแรก
ครับ
ที่ติดจากคนที่เพิ่งจะเดินทางกลับมาจากต่างประเทศนะคะไทม์ไลน์ของผู้ชายคนนี้ค่ะเขาก็ เดินทำงานที่ร้านอาหารกึ่งผับแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงรายนะคะไม่ได้มีอาการป่วย หลังจากนั้นเนี่ยมีเพื่อนที่เดินทางมาจากท่าขี้เหล็ก 3 คน ซึ่ง 3 คนนั้นต่อมาก็ตรวจพบโควิดหมดเลยนะคะ มาหาที่ห้องพักแล้วก็ขอค้างคืนที่ห้องพักค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ไปเที่ยวด้วยกันไปเที่ยวงาน Farm Festival ที่สิงห์พาร์คที่เชียงรายนะคะ
สิงห์ปาร์ค
แล้วก็ไปเที่ยวต่อที่สถานบันเทิงจังหวัดเชียงราย สังสรรค์กันต่อค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็เดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่ด้วยรถยนต์ส่วนตัวไปกับเพื่อนกลุ่มเดิมเนี่ยนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็เดินทางกลับด้วยรถโดยสารประจำทางค่ะ พอทราบข่าวว่าเพื่อนตรวจพบโควิดนะคะ จึงเข้ารับการตรวจแล้วก็ตรวจเจอโควิดด้วยค่ะ ทีนี้พอหลังจากเคสนี้ออกไปเนี่ยผู้คนก็แตกตื่นนะคะ แตกตื่นกันมากเลยเพราะว่าเหมือนกับเพิ่งจะเป็นเคสแรกที่ติดจากคนที่เดินทางเป็นคนไทยอยู่ข้างในแล้วก็ติดจากคนที่
ครับ เป็นคนไทยที่อยู่ข้างใน แล้วติดเชื้อมาจากคนที่มาจากข้างนอกนะครับ
มาจากข้างนอกค่ะค่ะ
ทีนี้ผลกระทบตรงนี้เนี่ยแน่นอนอย่างที่เราทราบกันดีแหละการท่องเที่ยวโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือซึ่งเป็นช่วงเวลาทำเงินของคนที่นั่นเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาจะมีเทศกาลดอกไม้แล้วตอนนี้กระเทือนหมดเลยคุณนันทยาคุณผู้ชมครับเมื่อวาน